เซอร์ไพรส์ข่าวใหญ่ สองซุปตาดังตกลงแต่งงานพร้อมใช้ชีวิตคู่แล้ว ตามรายงานพิเศษจากสองศิลปินเกาหลีชื่อดังฮยอนอา ฮิวนือ และยงจุนฮยอง ยงจันเฮียง ได้กำหนดวันแต่งงานของพวกเขาไว้ในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ ในกรุงโซลหลังเปิดตัวคบหากันอย่างเป็นทางการเมื่อต้นปีที่ผ่านมาคนในวงการที่ใกล้ชิดกับทั้งคู่กล่าวว่าพวกเขาตัดสินใจแต่งงานกันเนื่องจากความมั่นใจในความสัมพันธ์ของพวกเขา พวกเขาเป็นเพื่อนกันมานานและเข้าใจถึงความยากลำบากของชีวิตในวงการบันเทิงพวกเขามีความไว้วางใจและความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันหลังจากที่พวกเขากลายเป็นคู่รักกันฉันคิดว่าพวกเขาตัดสินใจแต่งงานกันเพราะความเชื่อมั่นในความรักที่มีต่อกันขณะที่ล่าสุด Black Made ต้นสังกัดของยงจุนฮยองได้ออกแถลงการเบื้องต้นเกี่ยวกับรายงานข่าวนี้ว่านี่เป็นครั้งแรกที่เราได้ยินเรื่องนี้เราจะออกแถลงการหลังจากตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว อย่างไรคงต้องรอฟังความจริงจากปากทั้งคู่น่าจะดีที่สุด